เรามาแรนดอมกันนะ ความรักของคุณต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เรามาแรนดอมกันนะ ความรักของคุณที่มีต่อเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ วันนี้เรามาแรนดอมกันนะทุกคน เป็นดวงแรนดอมนะ ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าตรงก็น้อมรับ ถ้าไม่ตรงก็ผ่านได้เลยนะ เป็นดวงของทุกคนนะ ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะ เรามาแรนดอมกันนะทุกคน เด้งออกมาแล้ว เขาคนนั้นเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ หนึ่งไม้เท้า เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ คนนี้นะที่คุณรักอะ เด้งออกมาก่อนแล้ว คนที่คุณรักเขาอายุน้อยกว่าคุณนะ ขออีก3ใบนะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร อุ้ย ออกมาแล้ว ชอบเด้งออกมาเลยนะ The Hermit เงียบ <coughs> ความรักที่ค่อนข้างจะเงียบนะ หนึ่ง โอ้โห The Death เคยตัดจบมาแล้วนะ แต่ก็จะเริ่มต้นใหม่นะ เป็นการตัดจบที่ดีนะ ความรักของคุณนะ บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาก็คือปล่อยไปตามกาลเวลานะ ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาจะเป็น ที่เยียวยาเราเองนะ อัศวินไม้เท้า เป็นคนใจร้อน เป็นคนดุดันนะ คนรักของคุณน่ะ เป็นคนค่อนข้างใจร้อน แต่เขารักคุณนะ ความรักของคุณที่มีต่อเขา เขาก็รับรู้ แต่จะมีความเงียบเข้ามาเกี่ยวข้องนะ The Hermit แต่เขาก็ยังคิดถึงรักคุณ เขาต้องการที่จะมาหาคุณด้วยนะ เขารู้สึกว่าความรักของเขากับคุณน่ะ ถึงเคยตัดจบมาแล้วก็จริง เคยหันหลังให้มาแล้วก็จริง แต่เขาก็ยังคิดถึงนะ เขาคิดถึงคุณ นายอวรเขาต้องการเดินทางไปหาคุณด้วยนะ ความรักของคุณจะสมหวังนะ